สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์กราฟกันในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม มาดูกันที่เหรียญแรกเลยนะครับ เป็น BTC นะครับผม ก็ BTC วันนี้นะครับก็มีแรงดีดตัวขึ้นมานิดนึงนะครับผมสำหรับ Stochastic อาร์ เอส ไอ นะครับก็ยังย่อลงไม่จบนะครับ ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี นั้นตัดกันเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับ ก็ <coughs> อ่ะขออภัยครับ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดกันเป็นเทรนขาเป็นขาลงอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะย่อลงมาได้นะครับ หาก BTC ไม่ดีดตัวขึ้นไปทะลุ เก้าแสนเก้าหรือหนึ่งล้านนะครับผม ถ้ายังไม่ทะลุ หนึ่ง ล้านก็อาจจะมีการเด้งกลับมาได้นะครับ ในเวลาสั้นๆนี้นะครับผม ก็มองว่า BTC น่าจะมีการย่ออีกนะครับผม ก็จับตาดูกันต่อไปนะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็น LUNC ไทยบาทนะครับผม LUNC ไทยบาทก็ยังไม่มีสัญญาณ buy นะครับผม Stochastic อาร์ เอส ไอ ยังอยู่ในโซนที่ลงต่อนะครับผมยังไม่จบนะครับ ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี นะครับก็ตัดกันขึ้นนะครับ ก็ยังแปลกๆนะครับไม่ยอมลงมาสักทีนะครับ ก็อาจจะมีการย่อสักนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปนะครับผมก็มองว่า LUNC จะมีการย่อก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ตัวต่อไปชิบะอินุครับผม <coughs> ชิบะอินุก็มีแรงดีดตัวขึ้นมานิดนึงนะครับผมก็ Stochastic อาร์ เอส ไอ ก็ยังอยู่ในโซนกลางๆนะครับผมส่วน เอ็ม เอ ซี ดี นะครับก็ยังไม่ยอมตัดลงนะครับผมก็ยังมีโอกาสที่จะไปได้ต่อนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปก็อาจจะมีการย่อลงมาก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ไม่ควรหลุด ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว หนึ่ง ยู เอส ดี นะครับผมก็ไม่ควรย่อหยุดหลุดนะครับหากไม่หลุดก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อได้นะครับ ถ้าขึ้นไปแล้วก็ขอให้ทะลุนะครับ ขอให้ขึ้นไปทะลุแนวแนวต้านเดิมนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว หนึ่งหนึ่ง ไปก่อนนะครับผม ก็ลุ้นนะครับ BTC LUNC ชิบะนะครับ อาจจะมีการย่อนะครับ ก่อนที่จะไปต่อนะครับผม ส่วนดัชนีดอลลาร์ในวันนี้นะครับ ดี เอ็กซ์ วาย ก็ยังไม่ยอมยังไม่ยอมหยุดยังไม่ยอมหลุด หนึ่งร้อย นะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง กว่าๆนะครับ ก็ยังไม่ยอมหลุด หนึ่งร้อย ให้เราเห็นนะครับผม ก็ลุ้นนะครับให้ ดี เอ็กซ์ วาย หลุด หนึ่งร้อย นะครับ ก็อาจจะเป็นสัญญาณดีของคริปโตเคอเรนซีหลาย ๆ ตัวนะครับสำหรับเพื่อนที่ขอมาเพิ่มเติมนะครับเป็น USDT ใช่ไหมครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับอ่า USDT ครับผม USDT ครับก็ยังลงไม่จบนะครับ ก็มีโอกาสที่จะลงมาต่อนะครับอ่าก็ขออย่าให้หลุดแนวรับเดิมนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับผมอย่าให้หลุดแนวนี้นะครับ แล้วก็กลับตัวขึ้นไปตามเพื่อนๆและพี่ใหญ่ BTC เลยนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการให้วิเคราะห์เหรียญไหนเพิ่มก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับผมสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย